สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องคุณคุณ Channel ครับ
วันนี้คุณจะมาทำอะไรครับ
เล่นเกมนะครับ
ชวนเพื่อนมาเล่นเกม ชื่อเกมอะไรครับ
มาริโอนะครับ
โอเค พร้อมแล้ว ไปดูกันครับ อันนี้ด่านที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหนึ่งครับไว้ไว้ ไม่มาเร็ว
ไม่ต้องพูดอะไรหรอกให้เพื่อนฟัง
ต้องครับ อันนี้กดใส่กดไว้ไว้ ไม่ต้องพูดแล้วยาวยาวยี่ เอ้ยตกหลุม นี่ครับทางลัดนะครับเดี๋ยวพาเชิญไปดูนะครับ นี่ครับมีตังซ่อนอยู่นะครับ
อ
เพื่อนเพื่อืนหาไปโหลดเกมได้เลยนะครับ
ม
มันจะบุกเข้าไปค่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้ว เมื่อกี้เนี่ยผมกด ตั้ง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 ของขอบคุณนะ ว้าย ตกใจ
ก็เดินมาทางนี้ดิ เดินมาทางนี้ เกือบตายไปแล้ว อันนี้คืออะไรครับ โล่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ่ะ ไปต่อดิ
วิวไปเร็วไปเร็วไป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 แล้ว วิวไปไป เฮ้ย ไปไป เป็นไง ไปแน่อีกสักตัวไว้ฉันขอโทษที่พูดแบบนั้น อะไรไว้ไว้
ตัวเล็กเลย ระวังนะ
นี่แน่ นี่แน่
ใกล้ถึงแล้ว
อ้าว
เงี้ยว
แล้วเราไปพ่นผิดทำไมอ่ะ
อ่าข้ามด่านแล้ว อันนี้คือด่านอะไรครับ
ที่สองครับ
ด่านหนึ่งครับ อาลาไปก่อน
เอาอีกสิ
อ่ะด่านเดียวก่อนทีละด่านดิ อ่ะเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไว้ไว้มาแล้ว
เพื่อมาดูด่านต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอือ